BP Channel วันนี้ครับต้อนรับฟุตบอลไทยลีกนะจะเปิดฤดูกาลแล้วตั้งแต่วันศุกร์ที่ 15 สิงหาคมเป็นต้นไปทั้งไทยลีก 1 ไทยลีก 2 เลยตอนนี้นะครับล่าสุดเนี่ย ทาง KBU Sport Poll ซึ่ง จัดทำโดยศูนย์นวัตกรรมการพัฒนาทุนมนุษย์นะครับ ของมหาวิทยาลัยเกษมบัณฑิตเนี่ยอันนี้เป็นโพลกีฬาชื่อดังนะ เขามีการสำรวจนะฮะในหัวข้อเรื่องไทยลีก 1 กับปรากฏการณ์ นะครับและความคาดหวัง น่าสนใจตรงที่ว่าเรื่องอื่นเนี่ยผมขอยกไปคุณไปอ่านหาข่าวเองแต่ว่าที่น่าสนใจเนี่ยในโพลเนี่ยเขามีการระบุถึงทีมเต็งแชมป์ แล้วก็ระบุถึงทีมที่เป็นยอดนิยม popular ในหมู่แฟนบอลคุณเชียร์ทีมไหนมากที่สุดนะครับก็แน่นอนนะครับผมว่าตามกระแสละว่าความสำเร็จเป็นถึง4แชมป์เนี่ย ไม่น่าแปลกใจเลยครับว่าแชมป์ซอกกาวบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับจะยังคงยืนหนึ่งนะ ในเรื่องของการเป็นตัวเต็งแชมป์ในปีนี้ต่อไป แล้วก็มีแฟนบอลสนับสนุนมากที่สุดด้วยนะครับเอาแฟนบอลสนับสนุนมากที่สุดเนี่ยนะครับก็ต้องบอกว่าเป็นสโมสรยอดนิยมนะ มีการ โหวตให้บุรีรัมย์ถึง 69.60 นะครับรองมาคือการท่าเรืออยู่อันดับ 2 นะอันนี้มี 47.80 ก็ไล่มา อันดับ 3 เนี่ยเมืองทองไม่น่าเชื่อนะเพราะว่า ขนาดผลงานไม่ดียังติด top three แล้วกันนะอันดับ 4 ก็คือ BG ปทุมนะครับแล้วก็อันดับ 5 เป็น True Bangkok นะครับอันดับ 6 ก็เป็นราชบุรีนะครับ อันดับ 7 คือชลบุรีนะครับและอันดับ 8 คือ PT ประจวบกับลำพูนคู่กันสิงห์เชียงรายด้วยนะเอาแค่นี้ประมาณนี้เอาที่สำคัญเนี่ยก็คือเรื่องของทีมเต็งแชมป์นะครับ น่าดูเหมือนกันว่าปีนี้เขายังคงยกให้บุรีรัมย์ซึ่งมีความแข็งแกร่งต่อเนื่องแล้วปีนี้เนี่ย โควต้า 7+2 ด้วยนะบุรีรัมย์ก็เก่งเรื่องการหานักเตะต่างชาติแล้วล้นทีมนะก็ยังมองว่าเป็นเต็งหนึ่งที่จะคว้าแชมป์ไทยลีกต่อเนื่องอยู่ดีแต่อันดับ 2 น่าสนใจครับ เพราะว่าผลโพลเนี่ยระบุว่าตอนนี้ 2 ทีมมีเรตติ้งเท่าๆกันนะครับคือ True Bangkok United นะครับเจ้าเก่าแหละเป็นคู่วัดบารมีในช่วงหลายปีที่ผ่านมาของบุรีรัมย์นะครับแล้วก็เป็นรองแชมป์เมื่อปีแล้วนะครับก็ยังคงมีคะแนนแต่ว่าคะแนนเท่ากันกับ สิงห์เจ้าท่าการท่าเรือ FC อันนี้ผมว่า น่าดูน่าชมนะเพราะว่าจริงๆแล้วน่าสนใจเพราะในความรู้สึกผมเนี่ยผม พิจารณาจากเรื่องการเสริมผู้เล่น นะครับเรื่องฟอร์มของทีมซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยแข้งเทพอาจจะเสียรังวัดไปหน่อย ตอนที่แมตช์ที่ไปแพ้เฉิงตูนะครับในฟุตบอลเพย์ออฟ ACL Elite นะ ก็เลยทำให้ตรงนี้ผมมองว่า เขาเรียกว่า ภาษีนะของการท่าเรือดูดีกว่าเพราะอะไรเพราะผลการอุ่นเครื่องในช่วง pre-season ที่ผ่านมาเนี่ย นะครับนอกจากจะไปประเดิมได้แชมป์นะครับที่อินโดนีเซียแล้วเนี่ยพวกเขายังโอ้ชนะคู่แข่งแบบท่วมท้นทุกแมตช์ แมตช์สุดท้ายนี่รู้สึกจะยิงสิงห์บุรี10 ลูกอ่ะโอ้โหนะตรงนี้นี่ก็คือการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ครั้งสำคัญเพราะพวกเขาได้โค้ช บราซิลอย่างอเล็กซานเดกามา ซึ่งทุกคนยกให้ว่านี่คือโค้ชต่างชาติที่ดีที่สุดของไทยลีกตั้งแต่มีมานะครับกามาเนี่ยอยู่ที่ไหนถ้าถึงพร้อมรับรองได้ว่าได้ความสำเร็จอย่างแน่นอนขนาดอยู่ลำพูนน่ะปีแล้วอ่ะนะครับยังพาทีมเข้าถึงรอบชิงแบบเกือบเป็นแชมป์ด้วยนะต้องยอมรับจริงๆว่าเจ๋งจริงอ่ะกาม่าคือเล่นสวยไม่สวยไม่รู้อะแต่กาม่ามีวิธีการที่จะจัดการคู่ต่อสู้ในแต่ละเกมอะ โดยเฉพาะ ที่ผมเชื่องั้นนะเพราะว่าถ้าจะหาโค้ชสักคนที่รู้ไส้รู้พุงรู้จุดอ่อนจุดแข็งนะครับของ บุรีรัมย์เนี่ยคุณจะหาใครนอกจากโค้ชเก่าเขาอย่างกาม่าพาทีมคว้า 7-8 แชมป์นะครับไม่ธรรมดาเพราะนั้นเนี่ยนะครับผมว่ามาถูกทางอะสิงห์เจ้าท่าถ้าเกิดอยากจะมาเป็นคู่วัดบารมีผู้ท้าชิงนะครับในคราวนี้แล้วที่สำคัญอีกจุดหนึ่งนะที่มีการเปลี่ยนแปลงก็คือเรื่องประธานสโมสรครับของ สิงห์เจ้าท่าเนี่ยเขามีการเปลี่ยนใหม่นะเขาปีนี้เนี่ยก้าวคนใกล้ชิดของมาดามแป้งจริงๆเลยอ่ะก็คือสามีเขาแหละครับ บิ๊กเอนะครับท่านพลตำรวจเอก ดร.นรัตน์ เศวตนันท์นะครับเข้ามาเป็นประธานคนใหม่เพิ่งตั้งกันเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนี่เองนะครับพี่เอก็อยู่กับทีมท่าเรือมาหลายปีรู้ว่าทีมเนี่ยนะครับข้อมูลทีมว่า เป็นมายังไงแบบไหนยังไงนะปีนี้มาทำงานร่วมกับกาม่าโอ้น่าสนใจครับ ถ้าบุรีรัมย์มีบิ๊กเน นะครับ ท่าเรือก็มีบิ๊กเอครับเพราะนั้นเนี่ยโหนี่เป็นคู่ที่จะวัดบารมีกันสนุกแน่นอนสมน้ำสมเนื้อรอดูซีซั่นใหม่กับผู้ท้าชิงการท่าเรือ FC ครับ